อย่างลาว
เฮ้ย เหี้ย รอกูหายใจไม่ทั่วท้องเลยสัตว์บรรยากาศเกมแม่งอึมครึมเกินนี่อ่ะกูไม่ชอบที่เงียบๆอะสัตว์กูไม่ชอบที่เงียบๆอะ
จริงไม่โม้หรอก เนี่ยพอกูอัดเสร็จเดี๋ยวกูใส่เพลง Mario Kart อ๋อนี่ไงมีซื้ออะไรด้วยเนี่ย มีซื้อมันคืออะไรวะไอ้เหี้ย ไม่เคยเล่นเว้ย เล่นครั้งแรกเลยเนี่ยตายไปหนึ่งอะ
Flashlight อยากได้ flashlight หายเลยเหี้ยตังค์ไม่พอ
Let's go man The Hotu วิ่งก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยคุย
เอาแจ
โอ้ยได้กุญแจแล้วไป อุ้ยคุณเธอ ไอ้สัส
เออมันไม่เปิดลิ้นชักเลยเฮีย ไม่มีเฮียเลย
โอ้ยมันมันวิ่งไปเร็วอย่างวะไอ้พวกเนี้ย
เสียวเร็วเกินแล้วตู้แม่งไม่พอคนนะดิ
อุ้ย
ใครเข้าตัว
ผีไอ้สัตว์อย่าไปยุ่งกับมัน Oh my god man
ถ้าเปิดประตูคือโดนเล่นเลยใช่ปะ
รอเลย น่าจะใช่
แบบที่มึงเคยโดนอะ
อันนั้นไม่มีเสียงเว้ยอันนั้นไม่รู้ไม่ได้นับเบอร์อันนั้นอะ ไม่รู้ ไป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 
ห้องนี้ให้เข้ามาทำอะไร
เข้ามาเปิดสวิตช์ปะ
เฮ้ยมันเล่นเป็นนะเนี่ยทำไมเล่นไป
เอ้ยเออมันเล่นเป็นว่ะเฮ้ย โอเคเพื่อนให้ให้คนแบก ให้คนแบก
เอาไม่อยู่ไหนวะ กูเสียตู้ไม่พอว่ะตอนนี้เฮียรัดมา
รอเลย เออใช่ใช่ เฮ้ยมึงเข้าไปทำอะไรอ่ะเพื่อน โอเคไหมเอากุญแจ
รัดรัดมันจะมาเราจะรู้ว่ามันมันมันจะมาไงวะเราจะรู้ได้ไง
มันจะเป็นเสียงอ่ะไม่รู้อ่ะ อุ้ยเพื่อนแอบมาอ่ะ โอเคกูตาย โอเคไม่มี ทำไมห้องมันยาวจัง
เออทำไมห้องนี้มันยาวแปลกๆวะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้าตู้เข้าตู้
โอเคโอเค
ปาดไปแล้วอืม
อืม หืมตาบอด simulator
ไอ้เหี้ยมืดเลยไอ้สัตว์
ไม่รู้กูเดินตรงแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งมืดจัดเลยกูมองไม่เห็น
อ๋อกูรู้แล้วก่อนมันจะมาไฟมันจะกระพริบเว้ยไอ้เหี้ยกูสังเกตอยู่ไหมเนี่ย
โอเคเพื่อน
อันอันนี้คือ เฮ้ยเนี่ยกูจะ จะแล้วจะแล้ว
เออแล้วกูจะเข้าตู้ทำเหี้ยอะไร อ๋อเข้าเตียงอีกกู
อ๋อกดค้าง
เปิดก็ต้องดึงนะ
หายใจไหม
หายใจ
เฮ้ยได้ตังค์มา
ได้ตังค์อ่ะ เฮ้ยนี่ไอ้ไอ้นัทไฟแช็กปะเนี่ยไม่ใช่หรือเปล่า ไอ้นัทไฟแช็กห้องเนี้ย
นะนะ
มึงอยู่ไหนอะ
เดี๋ยววะ นะ
ห้องเนี้ยน่าจะมีอะไม่รู้ว่ามันจะเป็นลูก มันมันใช่ไฟแช็กเปล่าวะเนี่ยมึงดูดิ ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันของโง่ๆในในตู้เว้ย
แม่งหายากชิบหายไฟแช็กส้นตีนเนี่ย
เฮ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยไอ้เหี้ย เอา เอาเพื่อนหายไปไหนหมดวะ
มันไปประตูต่อไปหรือยัง
เหลือสามคนในเหี้ย
อ๋อ เหรอ
หายไปไหนคนหนึ่งวะเออ
Are you girl?
กู กูกูได้กุญแจละ
I'm a อุ๊ย
อุ้ย เลือดล้นเลย
โอเคมันหายไปแล้ว โอเคประตูไหนก่อน เฮ้ยทำไมหน้าจอมืด
เสียงเหี้ยอะไรวะ
โอ้มองตาย
อุ้ยเหี้ย
ไอ้ดำมะเนี่ย แล้วมันมืดอ่ะ
ห้องอย่างมืดเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยรัชมารัชมา หรือเปล่า
กูโดนตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เว้ย ตัวเล็กๆอะ
สิบสอง
นั่นแหละ
สิบ
ตายเลยเหรอ
เก้า
ไม่ไม่ไม่ตายกูเจ็บแต่กูใกล้ตายละ
แปด หก ห้าสี่ สาม สอง หนึ่ง
เหี้ยแม่งจำสแกร์กูไอ้สัตว์
อ๋อมันจะเป็นตัวเล็กๆไอ้เหี้ยกูก็โดนไอ้เหี้ยกูโดนแล้วตายเลย มันมันชอบที่มืดไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะที่มันจะมากัดหน้าเราอ่ะ เอ้ยมามาจริงมาจริง หรือเปล่า
แอบใต้เตียง เกือบไอ้เหี้ยนิดเดียว เกือบแตกไอ้สัตว์ ในห้องมันยาวยังวะ
จริง โอ้ my god man
สภาพห้องมันโคตรไม่น่าเข้าเลยไอ้สัตว์
รออะไร
โอ้โหได้ตังค์
โอเคได้กุญแจแล้วเพื่อน
ตังค์มาทำอะไรได้วะ
น่าจะแบบไอ้เนี่ยเล่นเล่นแล้วแบบนับจำนวนสุทธิปะ ว่าได้เท่าไหร่
ประตูมันอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ เบอร์ยี่แปดปะ
ไม่รู้ดิ ทางนี้เหรอ ไม่
ขาวๆปะมันจะมีแสงอยู่อะไปทางนั้นกัน
เออใช่ทางนั้นเปล่งแสง
ยี่ห้า เสียงอะไรมา
ไม่รู้ดิ
ตุ้ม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 
ไม่ใช่ไม่น่าใช่มั้ง
นี่ประตูเก่านี่ประตูเก่า
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เอ้าเพื่อนอีกคนหายไปไหนวะ
มันออกไปแล้วมั้ง
ยังอยู่ยังอยู่อยู่ เหลืออยู่สามคนอะไม่รู้อีกคนหายหัวไปไหน เฮ้ยทำไมห้องนี้มันเรืองแสงไอ้สิ่งเหี้ยเหรอ
เออเสียงอะไรอะ
ตุ้ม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  ไม่ใช่เหรอ
โอเค
เจอยัง
เจอเจอเจอทางไปต่อแล้วเจอทางไปต่อแล้วมันต้องอ้อมมันต้องอ้อม
อ๋อมันอ้อมไอ้เหี้ย
โอเคให้กูนำเฉย โอ้โหที่แคบด้วยโอ้โห เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยหายใจไม่ออก
แล้ว ทำไมเธอถึงหลอกกัน
เออเออ
เสียงอะไรอีกวะ
เสียงอะไรวะ ห้องแม่งมืดไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ มามา
เธอก็ ที่เธอเห็น
โอเคไม่ต้องหาแล้วไอสัตว์แม่งไปแล้วไอเหี้ยแม่งเดินไปแล้ว
ที่พบกัน
<laughs> ไอ้ดำ
โอ้ยเหี้ย กูว่ากูตายวะ
โอ้โหแล้วเสียงแม่งโคตรดังเลยเหี้ย อู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยจอแม่งสั่นอ่ะโอ้ my god man ทันไหมไม่ทัน
โอ้กูตายไอ้เหี้ย กูโดนไฟไอ้สัตว์
โอ้ shit man
ใครทันมั่ง
เบอ กูคนเดียว <laughs> กูคนเดียว
สู้ๆเพื่อน
We're sorry ไม่เป็นไร Never mind man
หนอกมาละ เหลือสองคน อ๋อมันนับเวลาชุบชีวิตได้ด้วยเหรอสิบเก้าแปด เจ็ด หกถ้าเวลาหมดคืออะไรชุบฟรีเหรอ อ๋อเวลาหมดคือชุบไม่ได้อ๋อมันให้เสีย Robux สามสิบบัตรไอสัตว์เกมกากไอเหี้ย
ไอ้สัส
เออากะรูดแบบขูดรีดกูอะ เฮ้ย อย่างนั้นกูได้วิ่งหนีไอ้เหี้ยดำเนี่ยวะ เกมที่แล้วไม่ได้วิ่งไงสัตว์ ตายก่อน
โอ้ my god กูโซโล่เลย
กูคอยดูรัดให้มันจะมาป่ะ
โอเค
อุ้ย
โอเค man ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดอสี่สองใช่ปะ
เนี่ยรอสี่สอง
สี่สองต่อไปก็สี่สามเลย
สี่สี่ตอนเลย
วันก็
มามันจะมีเฮียอะไรให้กูอีกอ่ะ อุ้ยเยอะสราเชนะสันเนี่ย
แต่ถ้าเป็นประตู แต่ถ้าเป็นประตูห้าสิบมันจะเป็นไอตัวนี้ปะไอเหี้ยตัวตาบอดอะ
แมงมุมแมน ชิเกะชิกะ
เฮ้ยไฟกับพี่ไว้เพื่อน
ชิเกะชิกะ โอเค
แต่มาแล้วมาแล้ว
ของจริง
มาแล้วมาแล้ววิ่งกำลังวิ่งมาแดกไฟมาแล้ว ว้าว
เสียงเฮียอะไรสัส
สี่เก้าเอ้ยสี่แปด
ต่อไปก็สี่เก้า
ทำไมประตูมันเรืองแสงวะ
นี่ โอ้ยตัวเฮียนี่กูเจอใน Backroom บ่อยเลยไอ้สัตว์ แล้วกู
โอเคมันแท็กกูวะว่ามันแหลกเหี้ยอะไร
มันรู้ป่ะน่ะ ไอ้สัตว์ แล้วกูจะหาหนังสือจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้มันหาหนังสือไงก่อนไอ้เหี้ย
มันน่าทำอะไร
มันให้หารหัสเนี่ยไอ้เหี้ยเว้ย มันต้องหาหนังสือเรืองแสงอะ ต้องฟังเสียงด้วยปะเนี่ย
ผมว่าหนังสือเรืองแสงอะ
อันนั้นมันเป็นโพยอันนั้นกูเก็บมาแล้ว โอ้ ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ยินมึงเลยว่ะ
ได้ยินกูกูร้องโปอ่ะ
ถ้ามึงไปปาดมันมันจะจับมึงแดกเปล่าวะ
แดกดิรออะไรอย่าไปเหลือ เนี่ย
อ๋อโพย
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยในหนังสือมึงวะ
เออ
ในหนังสือมึงวะไอ้เหี้ยอ๋อนี่ไง
อันนี้ปะ
เลขสอง โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเนียน อ๋อมันมีเสียง
สอง เจ็ด ว่าไงไอโชว์ข้างหน้ามึงอะเมื่อกี้ ตรงนู้นอะเห็นนะ
เนี่ย
สองเล่มเออ
เออ
อีกอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่งอยู่ถัดไป
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ป่ะเอออยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
มาไงวะ ครบยัง อีกอันหนึ่งโชว์ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง หลังไปข้างหลังไปเห็นนะข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลังไอ้ซองเมื่อกี้
อย่าเพิ่ง กูได้ยินเสียงแถวนี้เดี๋ยว
ข้างหลังน่ะเห็นว่าซองหนังสือน่ะขาวๆนะข้างหน้ามึงอะ
เนี่ยเหรอ
เข้าไปเข้าไป อยู่
อ๋อนี่ไง ไอสัตว์มัน
ข้างหลังอีกมีข้างหลังอีก
มีกี่
มีข้างหลังอีก ข้างหลังอีกข้างหลังไหม
มี อุ้ยไอสัตว์อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหนังสือก่อนไอตัวที่นี่ก่อนนะหันหลังไปอีกเหรอ
ข้างหลัง ไม่ไม่ข้างหลังถอยไปข้างหลังไอ้ตรงโต๊ะพังอะ
นี่อะ
เห็นนะน่ะเล่มหนึ่งอะข้างบนอะ
อ๋อนี่ เฮ้ยทหารมันเยอะจังวะ ครบยัง
ลองเดินเดินดูแถวชั้นหนังสือดิ มันดูง่ายนิดเดียวเฮียมันจะเป็นเล่มขาวๆไอ้เหี้ย อุ้ย
ไอสัตว์มึงโปรปะเนี่ย ไอเหี้ยมันถ้าถ้ามันคิวกับ E ได้นี่กูสบายมากเลยนะเนี่ยลีนลีน แบบเรนโบว์ซิกอะเรนโบว์ซิกอะ
ไอ้เหี้ยแบบ พีคไปดูอะนะ
เออพีคไปดูอะ
หมดยังวะ เหมือนจะหมดแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้ว ใช่หมดละ มีตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
โอเค
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
สองเจ็ดแปดหกศูนย์ห้าป่ะ อะไรมาก่อนอะสามเหลี่ยมก่อนป่ะ
เดี๋ยวหนึ่งคือสามเหลี่ยมก็คือแปด
แปด
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งต้องต้องดูค่อยๆดู
ดูเดียวอ่ะ
สอง อืมต้อง แปดก่อนแล้วก็สองใช่ไหมสองสองเป็นสี่เหลี่ยม สองคือศูนย์ถูกแล้วสาม สามคือรูปห้าเหลี่ยม
แปดศูนย์สอง
ห้าเหลี่ยม ศูนย์สอง เอ๊ะ แล้วสี่อ่ะ
แปดศูนย์สองหก
โอเค thank you จัดไป
แล้วก็รูปดาวป่ะ
อืมรูปดาวเจ็ดเหรอ หรือว่าหายังไม่ครบเดี๋ยวลองหา
ไม่รู้ลองลองเดินดูเดี๋ยวกูช่วยหา
โอเคจริง
นี่ไงเล่มท้ายอยู่ใกล้ๆเลย
แต่เป็นตัวโออ่ะ แล้วใครมันน็อกวะ
ข้าเข้าตูเหี้ย
กูว่าน่าจะเจ็ดวะขอเดาก่อน
แปดแล้วนะ
น่าจะเจ็ด
แปดศูนย์สองเจ็ดป่ะ
ไม่ใช่
มันให้เป็นรูปดาวอ่ะ
ไอสัตว์กูลืมอันที่สามเอ้ยกูลืมอันที่สี่
แปดศูนย์สองหกเจ็ด
ไม่ใช่เจ็ด ต้องหา โอ้ ต้องหาที่มันเป็นรูปดาวอ่ะ
ลงไปฝั่งขวาป่ะ
อืมลองดู
เพราะฝั่งนี้หาหมดแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ก็ไงอยู่ข้างหน้า
เออเก้า
เออรูปดาวเจอละ
โอ้มันจะได้ตูดผมอ่ะอืม
แม่งเดินเหมือนได้ยินเลยสัตว์
แม่งบอทบอทจริงว่ะ เปิดโอเคสวย
นี่คืออะไร
ไม่รู้
อันนี้ให้เลือกของประดานหนึ่งอ่ะ
ซื้อซื้อ ให้ติปแล้วกันไป ถือเอาไม้กางเขนก่อนเผื่อเจออะไรที่ไม่พึงประสงค์
เจออะไรที่เกินความคาดหมาย
ใช่ ดูโพยมากูดูโพยมา ถือไว้ก่อน
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ถือไว้ก่อน เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ประตูที่ไหน
นั่นเลย เฮ้ยเฮ้ยลั่นมาลั่นมา
โอ้ย shit
มาแล้ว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  ตัวสีอะไรวะ ถ้าเป็นตัวสีเขียวมันจะวนซ้ำมึงหลายรอบเว้ยกูจำได้กูดูโพยไว้อยู่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ประตูที่เท่าไหร่อ่ะ ขอดูก่อน โอ้ยต้องเดาแล้ว ขวาร้ายซ้ายดี ไป ห้าสิบหก โอเค
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้มืด
ยังเลยไอ้เหี้ยจังหวะอย่างเงี้ยแต่จังหวะ jump scare คุยๆอ่ะ
อู้โอเค ขอไฟแช็กหน่อยครับไอสัตว์
นี่คือ เอาใช้แล้วหมดเลยอ่ะ
เออดิ
ไอ้เหี้ยถ้าไอ้เหี้ยหนึ่งว่างกูพาแม่งมานั่งเล่นเกมเหี้ยนี่แล้วไอ้สัตว์ เมื่อกี้ห้าแปด
โอเคแม่งมืดไม่ไป อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะ
ทางยาวโคตรน่าโดนเลยสัตว์ <laughs> ครูซิฟิก <laughs> ยังมืดชิบหาย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหี้ยเหรอ
มันมืดจังอ่ะเพื่อน
มึงโดนไอ้เปียกเล่นแล้วมั้ง
อ๋อ โอ้โคตรมืดเลย พอดีไม่ใช่จอหรูหราไอ้สัสมันมืดจังวะ
ไอ้เหี้ยมันมี skip map สว่างวะวะไอ้เหี้ย
เว้ย กูโดนไอ้เปียกเล่นแล้ว
จริง
เอ้ยมาแล้ว
อะไรเปียกอะนะ
อืมมันนี่ไงสัตว์ โอ้โอเค
โอ้โห map สว่างเลยเฮีย
อย่างน้อยก็สว่าง ทางนี้วะ อ๋อนี่ไงใช่ปะ
น่าจะ อ๋อไปเปิดคานาลนั่นว่ะ
โอ้มา
เหมือนทางที่มากับเพื่อนเลยว่ะ
โอ้ ในที่สุดไอ้เหี้ย สว่างสักที กูกูกูนึกว่า กูนึกว่ากูเล่นเป็นคนตาบอด
เอ้ยรัดมา รัดมารัดมา รัดมาโชว์รัดมา
เออ
สีแล้ววะ โอเคสีดำ แดกไฟไปแกสัตว์
ไม่แดกเหี้ยแบบสัตว์กูมองไม่เห็น มาอีกแล้วเหรอ
ถ้าไฟกระพริบแสดงมันมาเว้ยดูง่ายๆไอ้เหี้ย ดูง่ายนะแต่กูตายก่อนเพื่อนอะตายเพราะไอ้เหี้ยดำมาไอ้สัตว์ กูไปวิ่งโดนไฟมันไอ้เหี้ย
โอเคกูไม่ยุ่งโอเคกูไม่ยุ่ง กูไม่ยุ่งโอเคกูไม่ยุ่ง มันมืด
แต่ว่ามึงแอบมาวะ
มันมืดแท้ มึงดูดิไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมองไม่เห็นเลย
เหี้ยลูกตายแล้วเหรอมึงวิ่งหนีเหี้ยลูกตายแล้วเหรอ ได้เหรอไฟกระพริบเหรอ
อะไรวะไอ้เหี้ย
อ่าฮะใช่
โอเคมามึงมาไอสัตว์ <laughs> มึงมา มาครับไอ้ดำ
ออมสกไกลเลยไอ้เหี้ย
อืม โอ้แม่งโคแม่งไล่หลังกูมาไล่เหี้ยไอสัตว์
โอ้ประชันชิด โคตรประชันชิด
โอ้ โอ้
โอ้โคตรใกล้อะไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
เชี่ยแม่งไล่โชว์โคตรใกล้เลยไอ้สัตว์
เฮ้อ โอ้ โอ้ไฟแช็กขอบคุณครับ ไฟแช็ก ไอ้เฮียแม่งมืดเกินอะมองไม่เห็นเลยเฮีย ไอ้สัตว์อย่างบ้า อันนี้ให้ทำอะไรอะโอเคหากุญแจ หากุญแจ อยู่ไหน
เออ
ปาเตอร์ยาขอบคุณสำหรับปาเตอร์ยานะ แล้วกุญแจมันอยู่ไหน กูเห็นอยู่ห้องเดียว อ๋ออยู่นี่โทษโทษ
โถ่ไอ้ควาย
<laughs> โอ้เจ็ดสิบแปดแล้วครับ
เหี้ยอย่างมืดเลยไอ้สัตว์
เจ็ดสิบแปดนะจำเลขไว้นะครับ เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าเออกูจำให้
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้กูต้องวิ่ง อันนี้กูต้องวิ่ง ไป ไป
สูเจ็ดสิบเก้านะต่อไปก็ต้องแปดสิบ
โอ้
ต่อไปต้องแปดสิบ เอ้า
เอ้า มันหลบไงอ่ะอันเนี้ยกูหลบไม่เป็นอ่ะ
ไอ้เปียกอะนะ
หาวหาวฮอตฮอตเฮียแหละ กูต้องวิ่งหนีกับมันอ๋อห้ามเดินไปชิดเหรอ โอเค ไอ้สัส บ้าบอ
ไอ้แบบไม่โหลด
บ้าบอจริงๆเลิกนะครับจุ๊บจุ๊บ